ผู้จักหัว หัว หัว เด็กอยู่ผมเดอะโจ๊กครับเดอะโจ๊ก <coughs> เอาละวันนี้อยู่กับตัวละครใหม่อย่างเปโปะนะปะปีน เอาละครับตัวละครเปโปะเนี่ยผมจะบอกไว้เลยนะว่าตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่ ค่อนข้างเก่งเลยนะแต่ว่ามันมีข้อเสียอยู่ไม่กี่อย่างนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมผมจะบอกประมาณท้ายๆคลิปแล้วกันนะอ่ะแต่ว่าตัวเนี้ยอาจจะพลิกโฉมหน้า meta ของวงการสายโล่ใหม่เลยนะคือห้าผู้เท่านี่สู้ไม่ได้นะครับผมบอกบอกเลยมึงก็อวยเกินไอ้เหี้ยเฮ้ยใครพูดวะ เอาละเดี๋ยวตอนนี้ผมจะอธิบายสั้นๆเกี่ยวกับเปโปะให้ฟังก่อนนะคือเปโปะเนี่ยคือตัวเนี้ยจะเป็น meta ใหม่คือคือเอาคีมาใช้งานนะอ่าคือตัวเนี้ยเกี่ยวกับคีทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าคุณทำอะไรไม่ว่าคุณกินขี้เยี่ยวนอนนี่ขี้หมดเลยนะ <laughs> ต้องไม่มีขี้อยู่ไม่ได้เออแล้วดูท่ากวนตีนกวนตีนอยากเตะ <laughs> อืมไม่น่ารักเลยนะส่วนเหรียญผมยังไม่พูดถึงแล้วกันเดี๋ยวผมจะพูดพูดถึงทีหลังนะผมให้ดูนี่ก่อน นี่ครับ skill เนี่ยเขาเกี่ยวกับ critical เพิ่มห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลดความเสียหาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เออแล้วแถม skill สองเนี่ยเพิ่มพลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ critical ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเนี่ยคีมึงเพิ่มเยอะขนาดเนี้ย นะมึงเกี่ยวกับคีทั้งนั้นเลยนะตอนเห็นผมผมผมเห็นตอนแรกคือผมงงนะแบบเฮ้ยตัวเหี้ยเลย อ่าเราไปส่งเถงกันบ้างนะ ก็ระหว่างที่ตัวเองกำลังเพิ่ม critical เนี่ยก็คือเหมือนเวลากด skill เนี่ยคือ critical จะสามารถเพิ่มโดยกด skill เท่านั้นนะครับไม่สามารถเพิ่มโดยอย่างอื่นได้คือเวลาคุณกดเพิ่ม critical เนี่ยคุณจะไม่ตายเลยแล้วเลือดจะเด้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้าหมดคุณแบบ โดนเปิดโดนกระทืบอะไรเงี้ยก็คือเลือดเด้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดเลย เออแล้วถามว่าจะโดนลดลดพารามิเตอร์ลบคีหายไหมไม่มีทางหายครับเพราะว่าเขาแก้มาแล้วนะโอ้เป็นไงโอ้โหบันไดหัวใสเนี่ยฉลาดฉลาด เออผมผมผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะ เอาละมาส่งเหรียญกันบ้างนะเหรียญวันนี้ผมใส่เป็นสองเปโปนะอ่าเนื่องจากก็คือเขาเหมือนทำมาเพื่อเปโปเลยอ่ะพูดงี้ดีกว่านะ อ่าเดี๋ยวหาผมโม้อีกนี่ครับ ก็เมื่อเกิด critical เนี่ยคือจะรี skill สองนะคุณอาจจะมองว่าเป็น op ธรรมดาไหมเอารีทำไมอ่ะไม่เอาไปเพิ่ม damage เอาไปลดความเสียหายไม่ดีกว่าเหรอ มันยืนไม่ได้มึงฟังกู มันยืนไม่ได้ ผมลองแล้ว ถ้าคุณฟังผม มันยืนไม่ได้คุณต้องรี skill เท่านั้นนะแล้วคุณจะทำไงคุณต้องมี skill ตลอดเวลา ไม่งั้นคุณนี่จะนอนอย่างหมาเลย <laughs> นะหมาแน่นอนนะเออถ้าคุณมีเวลร้อยเนี่ยคุณสามารถเอาเหรียญสีชมพูมาใส่ช่องเวลร้อยได้นะอืม คือตัวเนี้ยผมลองมาหลายเหรียญแล้วไม่ว่าจะเป็นสองไคโดสองคิดสองเอเนลอย่างเงี้ยอืมผมลองหมดละคือเซตนี้เป็นเซตที่ดีที่สุดแล้วนะสำหรับเปโปะนะอ่า ส่วนแท็กนะครับก็ตามที่เห็นครับ ก็นะครับก่อนที่เราจะไปลุยกันเราก็ต้องตั้งชื่อทีมให้ก่อนอ่าเพื่อเป็นฤกษ์ยามงามดีนะ ก็ชื่อผมตั้งในวันนี้ก็เป็นเอาไปเลยดิทีม งอกซ่า ตาลิบันไหม <laughs> ได้ไหมเนี่ย ทีมงอกซ่าตาลิบันเอาได้ <laughs> เฮ้ยได้เลยเหรอโอ้โหตาลิบันเลยทีเดียว เอาแล้วมันอยู่กับตาแรกนะเออผมลืมบอกว่าเปโปเนี่ยทำมาแก้สายวิ่งทุกตัวนะไม่ว่าคุณจะเป็นเก่งมาจากที่ไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นสายวิ่งไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กแว้นมาก่อนคุณก็เจอผมตบอะ เรียกเรียกผมว่าจ่าเปโปครับ <laughs> ผมบอกเลยผมตบหมดนะแว้นแว้นนี่ผมเอาลวดลวดขึงพอไม่ต้องพูดเยอะ ผมไม่ตั้งด่านเนี่ยผมเอาเอาลวดขึง <laughs> ผมบอกนะว่าตัวนี้นี่ตัวตึงสู้สถาบันยิงนะว่าคือตัวเนี้ยผมคิดว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจนะผมเลยปั้นแปดสิบนะผมได้ตัวเดียวเนี่ยแล้วผมเลยปั้นแปดสิบ อ่ะผมชอบตัวละครที่มันแปลกๆแปลกตาดีอย่างเงี้ยนะอ่า นะครับ ไปลืมนะพวกพวก อืมนี่กานี่มึงชอบแย่งธงกูเป็นอะไรวะเนี่ย เฮ้ย สเน็กแมนมาเนี่ยนะ มึงจะรอดไหมเนี่ย โอ้ อ้าววันนี้อยากลองของอ่ะกินยาจุลองขวหน้าหมู โอ้ ผมบอกนะมึงกดมานี่กะ มึงเล่นไม่ดีมึงก็ตาย อ๋อ ไม่รู้บทเลยมึงเนี่ย คนเขากำลังพูดอยู่ เดี๋ยวไป อันนั้นนั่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 น ชน จนไถถ้าพวนดินพวนดิน หรือโซโลหนีกูเลยเนี่ยเออ อ่ะนี่เป็นไงครับแช่งฆ่าเราไม่ได้นะ มันจะมีเคโอเคโอพิเศษกูไม่สนนี่กูเทเทโซโลเอ้า ไม่รู้บทเลยอ่ะมึงต้องให้กูแบบเออฆ่าโซโลนะแล้วค่อยมาเก็บมึงอะไรอย่างงี้ไม่เอา เอาเฮ้ยแล้วนี่ กู กูเพิ่งเกิดใหม่มึงจะจบแล้วเหรอเฮ้ยใจเย็นดิ นี่กูรอกูไม่เกิดซะนานมึง เออนี่นี่ปวด ไถหญ้าหน้าบ้าน ไอ้ชิบหายกูนึกว่ารถไถ ปะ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  แหมกูชอบมันจริงตัวตัวมันแบบมันเท่ตอนตอนให้มันแปลงร่างอ่ะผมอยากให้มันมีแบบว่ากดค้างแล้วแปลงร่างเหมือนรุจินะเออน่าเท่นะ แต่ก็ตามนั้นนะครับ ก็ได้ที่สี่นะโอเคเดี๋ยวไปต่อตาที่สองเลย let's go อ่าแล้วมีตาที่สองนะตอนนี้เงินดาสเตทเกาะดรัม นะตัวนี้เจอตัวอะไรบ้างอ๋อโอเคมูเซโต้เลยนะไอเซโต้นี่ผมยังไม่รู้เงื่อนไขในการทำให้มันเลื่อนรถนะผม ผมตีนไม่ค่อยตาย <laughs> มันถึกมากเลยเซโต้ทำไงให้มันตายครับ ตั้งแต่มัน buff มานี่ผมตีไม่ตายที มันทำมัน มันทำหนังมันทำมาด้วยอะไรเนี่ยฮะ ฮาคิก็ไม่มี <laughs> หนังมึงทำอะไรเนี่ยมึงสักยันต์ได้ไหมมึงลงของไหมไหม กูว่าแล้วลงของไอสัตว์ลงของเมืองไทยไง ลงเก้ายอดฟันแทงไม่เข้า กูมาอวยเซตโต้ <laughs> เดี๋ยวช่างมาแล้วกัน โอเคยึดธงก่อนเลยก็เป็นไงบ้างครับสำหรับรอตัวใหม่พวกทุกคนคิดว่าเก่งกันไหม ผมยังไม่ได้ลองเล่นนะเพราะตัวผมยังไม่มีนะแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยใจเย็นดิผมกูจะดูหน้ามัน หน้ามัน <laughs> หน้ามึงเหมือนคนเหม่อมากเลยเปโปลูก หน้าแบบ เหมือนคนเติมโปรอ่ะเหมือนเออ เออลูกนะมันเออ จัดนี่ ลงมากูเห็นแน่ๆแบบเอายืนนี่ยืนนี่ ยืนแอคเหรอยืนแอคเหรอยืนแอคเหรอ แล้วหินมาเริ่มเลย ทุบอีกทีหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งเอาดิ แรงนะเป็นสายโลกที่แรงมากนะครับ หายไปไหนละ มันบินได้เลย <laughs> บินได้เลยคุณมาเนี่ย นะครับเติมเกียรติธงไว้ก่อนนะ ตัวละครสายโล่เนี่ยเวลาเล่นคือเราเล่นชิวๆนะเฮ้ยเอ้า อ่าไม่เป็นไรครับเมื่อกี้ผมเผลอไปหน่อยนะเออผมกำลังมือไง อ่ะมา ใครอยู่ข้างบนผมถ่ายไปก่อนแล้วผมพรวนดินแล้วครับจังหวะนี้ เขี่ยหน้าดินครับเตรียมการปลูกต้นไม้กำจัดพืชอืม โอเคลงกันตรงนี้กัน เออแน่แน่แน่ แน่กูรู้ อย่างมึงสายวิ่งกูเล่นมันเป็นร้อยเป็นพันครั้งนะกูจะไม่รู้จากมึงเหรอเฮ้ยใครตามตูดมา ผมเห็นใครตามตูดมาไม่รู้เสียวเสียวตูดเลย เฮ้ยมึงจะเดินไปไหนอ่ะ โอเคเราเจอไม่รอดแล้วนะมึงยอมไป นี่ <laughs> กูรู้จะตามกรรมเลยกราฟเกิดมาเนี่ยมึงไม่รอดแน่ผมบอกนะโรเจอร์ในตอนนี้นี่คือค่อนข้างเล่นยากแล้วนะผมว่าจะรีวิวอยู่นะตอนแรก ก่อนที่ผมจะรีวิวเปโปเนี่ยผมคิดว่าจะรีวิวโรเจอร์ตัวนี้ก่อนนะล่างวิ่ง โอ้มันเล่นได้ยากแล้วแหละถึงจะเป็นเวลร้อยก็ตามมันก็อยู่ไม่ได้อะต้อง buff อ่ะมันต้องอย่างนี้เนี่ยมันต้องอย่างนี้ใส่ถ่ายหน้าดินอย่างนี้ นี่ไหนไหนขอเทความถึงนะ มาตีมาตีมา ใครขัดกู เฮ้ยตีมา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 ขี้ขี้มาพี่สู้ขี้หมดพี่ถอยนะ <laughs> พี่บอกไว้ก่อน มาดิมาดิมาดิอุ้ยจ้า เป็นไงครับยืนยืนได้นานมากเลยเฮ้ยเฮ้ยชิบหายขี้ขี้หมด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  ขี้หมดหมดแรงใจหมดไปแล้วจ้าเฮ้ยโอ้ โอ้ยอีดอกเต้นบีบอยนะ โอ้ยพ่อเป็นบีบอยเนี่ย
The feds is watching, niggas plotting to get me. Will I survive? Will I die? Come on, let's picture the pop.
แม่ไอ้หานี่ <laughs> มึงเห็นมัน ไม่ใช่อะไรไม่ใช่ตกใจเลย มันเต้นบีบอยมา โอ้ยบอนนี่ ไม่เห็นเป็นเด็กเฉยๆเนี่ยมันเลยไม่ด่า โอ้ยอีดอกเต้นบีบอยนะโอ้ยพ่อเป็นบีบอยเนี่ย เดี๋ยวตอนนี้ก็ชนะไปนะ แม่ยืนข้างกัปตันด้วยเป็นไง โอเคเดี๋ยวขอดูแต้มหน่อยสิ แต้มโอเคยืนอันดับที่สามนะก็โอเคอยู่โอ้แต่ดูดูทีมนู้นดิโอ้ทีมนู้น <laughs> อย่างเลื้อนอ่ะโอ้ยตั้งนี้อย่างเลื้อนเลย โอ้โหโอ้คนไทยหมดเลยนะเนี่ยทีมนู้นอ่ะมีชิฟูเลยจานิฟู อ่ะโอเคเดี๋ยวไปต่อตาที่สามมาเลย let's go อ่ะแล้วมันอยู่ตาที่สามถ้าใครดูถึงตรงนี้ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะเออนี่จากตอนเนี้ยคนดูอย่างเดียวไม่ค่อยกดติดตามกันเลยนะ อ่ะใครกดแล้วขอบใจหลายๆเด้อนะ เขาจะไม่กดเพราะงี้ <laughs> โอเคตอนนี้เจอตัวอะไรบ้างครับเจอนิกะสองตัวอ่านี่ผมโอเคเลยเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูว่ามันสามารถแก้ทางสายวิ่งได้จริงๆนะก็ในตอนนี้ที่ผมคิดนะเอออันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะ คือตอนนี้สายวิ่งแต่ละตัวเนี่ยคือผมว่าเปโปเนี่ยทำมาค่อนข้างตอบโจทย์นะว่าเปโปเนี่ยทำมาแก้สายวิ่งโดยเฉพาะนะครับเหมือนชิริวครับตีสายวิ่งเนี่ยตีแรงขึ้นมากนะ แล้วผมบอกเลยนิกะเนี่ยไม่ใช่คู่มือ นะไม่ใช่คู่มือพูดงี้ดีกว่าแล้วผมบอกนะว่าตัวเนี้ย มีเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะอันนี้ผมเพิ่งไปเจอมาเลย ซาโบใช่ไหมครับผมบอกซาโบไม่มีทางสู้เปโปได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ สมมติซาโบกดโล่เพลิงตอนดึงธงมาไหม ไอ้ที่ตัวเนี้ยแม่งไถพรวนดินโล่ไฟหาย <laughs> เออจริงๆซาโบเหวออ่ะ กูยังเหวอ <laughs> คนเล่นกูยังเหวอเลย จริงๆ เดี๋ยวตอนนี้ก็ เติมธงมาก่อนนะอันแน่นี่กะมามาเลยจ้ะมาหาพี่เลยจ้าเออเฮ้ยมันหายไปนะ เดี๋ยวเราต้องบริหาร skill ให้ดีๆนะ เอ้า ใครตีโอ้ยไอ้กีสลุ นี่แหละนี่แหละกูจะตายเพราะมึงเนี่ยไอ้กีสลุไอ้สัตว์ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยชิบโอ้ยโอ้ยใจใจไม่ค่อยดี วิ่งหนีก่อนหนีวิ่งแล้วลูก เดี๋ยวตอนนี้เราลี้ภัยมาเอา skill ก่อนนะ เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวตัวเลยเดียวไม่ได้แดกพี่หรอกนะอ๋อ กูเลยชอบจริงตอนตัวเองแบบกำลังได้ใจ <laughs> แล้วแบบโดนขัดนี่ มันมัน skill มันช้าไปหน่อยอะนะ อืม นี่นะครับข้อเสียของเปโปะคือ skill ช้านะเออแล้ว skill cooldown มึงนานมาก <laughs> ต้องเวลร้อยครับไม่งั้นเล่นยากไปหน่อยนึง มาผมพวนดีแล้วไอ้โรเจอร์ก็โรเจอร์เหอะมาดิเหมือนกูกลัวเหมือนกลัวยัดแม่มาดิสัตว์ เออดูมันวิ่งเฮ้ย วิ่งวน วิ่งลันมา โอเคครับมีขี้อยู่มีขี้อยู่เอ้ยชิบหายขี้หมด ขี้หมดเอ้ย เราป่าใจเย็นก่อนตัวนี้ เฮ้ย skill ไม่มาเลยอ่ะโอเคยึดยึดตรงเอาสโลไม่ตายอ่ะเออโอ้โหดีเนี่ยบุญมา เดี๋ยวมามาครับ skill มาละถ่ายหน้าดินครับ skill มึงโง่มาก นะครับ ผมมีผมแกะฟอยล์นะครับผมแกะฟอยล์นั้นปาดทีนึงเอา skill มึงช้าช้านะ โอ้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  โอ้ โอ้ รับแต่ตีนช่วงนี้โอ้ยตีนเต็มไปหมดโอเคครับยุดตึงอันนั้นแน่ก่อนเหนียวหลังไหนนี่ เหมือนกูไม่เห็นมั้งเฮียเหมือนมึงตัวเล็กมากอ่ะอ๋อ โอ้โอ้โอ้รับแต่ตีน โอ้ย โอ้ยครับตอนนี้ก็จบไปนะก็เป็นไง อ๋อ อ๋อยังไม่จบอ่ะเอาชิบหายมันวิ่งนะลูก สอยเท้าสอยเท้า วิ่งยืดธงเลยลูก ชิบหายกูนึกว่าจบละ เฮ้ยมึงก็ใจเย็นดิ ธงกู กูไม่ได้โชว์ให้คนดูดูเลยว่ามึงเก่งแค่ไหนเนี่ยอ๋อ ตอนนี้ก็แพ้ไปนะ โอ้ย โอ้ยแม่งเอ้ย เอาเอาเอาชนะเอากูชนะยังไงอุ้ยปวดตัว ครับก็จบแล้วนะสำหรับสามตาสำหรับการรีวิวเปโปะเป็นไง จ่าเปโปะนะอ่า ผมคิดว่าเปโปะเนี่ยมันเนี่ยมันเล่นได้นะเออผมคิดว่าตัวที่เป็นตัวละครที่แปลกตาดีมากเลยเพราะเกี่ยวกับคีทั้งนั้นเลยนะเออเป็นตัวละครที่แปลกแปลกใหม่มาก แล้วสำหรับเปโปะเนี่ยผมคิดว่าถ้าเขา buff มาเนี่ย น่าจะ buff เรื่องการระยะเวลาคงอยู่ของคีให้นานขึ้นนะเพราะคีเนี่ยเขาหายเร็วมากเลยนะนี่เลยทำให้เป็นจุดอ่อนของเขาเลยนะและอย่างครับ skill มึงช้ามาก คือผมเห็นเนี่ยเวลามึงในจะยกดินขึ้นมาแต่ละครั้งมึงกว่ามึงจะไถแล้วมึงไถช้ามาก ช้าแบบมากๆนะช้ามากแล้วแล้วตอน skill ปาดครับกว่ามึงจะกิน กว่ามึงจะแบบฟันอย่างเงี้ยมึงหลายขั้นตอนเกินมาเลยทำให้เป็นตัวที่แบบว่าเป็นตัวแบบธรรมดานะเออมันมันก็ธรรมดาเนี่ย <laughs> นะสำหรับเปโป เอาไป A พอไม่ถึงขั้นบวกนะเออแต่ถ้าคุณเจอสายวิ่งเยอะเนี่ยผมให้ไปเลย tier S นะ
Surprise, motherfucker.
ผมบอกว่าเปโปเนี่ยเก่งกับสายวิ่งเท่านั้นคือมันทำเหมือนมาเฉพาะเจาะจงเหมือนมาเอามาฆ่ากัปตันตัวเองอะ เอาพวกนี้ดีกว่าแล้ววันนี้กูยังไม่ค่อยจะเจอรอเลย <laughs> ตอนเล่นหลังไมค์ผมเจอเอาเจอเอาเจอนิกะเจอเอาเจอเอานะอืมผมบอกเปโปตัวนี้เก่งกับสายวิ่งครับ ก็ตามนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะ ถ้าใครชอบคลิปปั่นๆคลิปกดส้นตีนนี้กดติดตามไว้เลยผมเสิร์ฟความฮากับทุกคนได้แน่นอนนะก็ขอบคุณที่เข้ารับชมครับโอเคไปเลยจ้ะบ๊ายบายจิบูจิบู
お粗末。